สบายดีพี่น้อง แม่หมอนสิไปเที่ยวเด้อไปเด้อ สิไปเที่ยวสีสะเกษนี่แหละหมู่คู่ไปนำกัน ไปสีสะเกษ ไปนำกัน ไปงานดองลูกชายพ่อใหญ่สวยเพิ่นบ้านสโนดน้อยพุ่นละ เพิ่นข่าวมาก็เลยสิไปหั้นนะ คิดบ่ได้คือว่าอะไรจักเหตุใดๆเนาะเพิ่นฮอดละเฮาก็ต้องไป นั่นนะ ไปรถโดยสารทางฝั่งนั้นสิมาหับเอาอยู่ด่านลาวเด้อพี่น้องเด้อ
มาแต่เหิงจนหิวข้าว
<laughs> คอยว่านั่งขาจะทางมันโดนหนึ่ง
จนหิวข้าว
โอ้ยว่ะคนเรียนนี่เอารถกายแม่มอนไปได้พี่น้องเพิ่นลืม กลับคืนอีกรถเพิ่นกลับเอาแม่มอนอีกคือเพิ่นลืม
เป็นมอนคนสวย
ลืมก็ดีกันแล้วขอยก็บ่ได้ไป <laughs> โอเคนะไปพบกันอยู่พุ่นไหลพอกันอยู่ด่านอีกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดด่านลาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ รอท่า รถผู้ใหญ่เพิ่นมาหับเอาอยู่นี่แหละ เพิ่นมาเอาอยู่ด่านลาว เด้หมู่คู่ไปนำกันกะซำนี่แหละ อืม มานั่งรอถ่าอยู่นี่ นี่ก็ร้านค้า ถ้า รถเพิ่นเพิ่นยังมันมาฮอดบ่ได้รถนะ เออ อืมอันนั้นก็รถเมล์สิข้ามมุกดาหารอืม บรรยากาศสดใส ด่านลาวเด้อพี่น้อง นี่ มีแต่รถ พ่วงรถหยังเต็มอยู่นี่นี่ ออกไปทางนี้ เออเราห่านอยู่นี่บ่
มาดิ
เออ
มาแต่ลม
เออเพิ่นมานั่งเออห่านเพิ่นอยู่นี่ เออ โน่นขายเหล้าขายเบียร์เออ แล้วเขาว่าในไสว่าขายอยู่ในด่าด่านคือบ่เห็นว่ะ
ลูกเจ้าจะเขาเห็นเขามาแล้วเขาเวอยู่
เออเฮาบ่เห็นเจ้าจักเทื่อ เออ นั่น คักแล้วอยู่นี่ สวัสดเสวย อืม บรรยากาศพี่น้อง สดใส วันนี้
วานซื้อนี่เห็นไปน้ำอีจ๊อกลูกไปทับตี้อ่ะ
สบายดี
ขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้องเด้อขึ้นมา
ไปงานดอง
ขึ้นมาหับแล้ว
คนหน้ามาหับแล้ว
ทางหลัง
เพิ่นยึดไว้ในสมโน
หัวหน้ามาหับแล้ว
เอาเงินไปนะ
ยันบ่ได้เอาหลานมาไผสิไปทิ้งหลาน
โอ้ยแก้มเต้นคือสีชมพูคักใช่บ่
มันหลายคนเขา
งามเฮ้ยโตหาละงามมาเลย
คือผู้สาวนี่เนาะป้า
เออ
มันหลายคน
ผู้สาวบ่ดังใกล้ผู้บ่าวเฮ้ย
คนมันบ่คือกันแม่นบ่
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
คนบ่คือกัน
ไปเที่ยวอีก ไปไป
แก้มสีชมพู
ไป
เดี๋ยว
คักจะเนาะ
ปีใหม่อยู่บ้านเขา
เอาจะเอาเอาลูกเอาลายไปทิมบ่
เว้ยยายหมอน
เออ
เออเพิ่นยันเอาหลานไป
อืม
ทิม
ทิ้งอยู่อันกรุงเทพมาเพิ่นว่า
ไปพี่น้องไปนำกัน
เอ อทำมาคือ
ไปพี่น้องขึ้นสะพานนำกันเด้
ลานั่งขางที่ละแม่โคตรแท้
อ
นี่นางนี่นางน้ำเต่าเนี่ย
สะพานไทยลาว
คนกับคนอ้วน นั่งนี่ก้นสบายก็ก็หาพ่อมึงดิ
อืม
แบกนี่หาพ่อมึงน่ะ
แป๊บเดียว คันบ่มีแม่น้ำคลองขันกลางอย่างไปเลย เออ สำบายสวรรณเขตมุกดาหาร
บอกกันถึงสองโมงบอกเรา เฮ็ดได้
หาไปหาวันนา
หาวันนาวนไปวนมาจะเป็นวัน
พี่น้อง
โอ้
นาค่ะ
อะไรเที่ยงว่าสั่น
ครับ
แต่บริกินข้าวใจกันจะขาด
อัปเดตเส้นทาง ขึ้นสะพานเด้อพี่น้อง ไปด้านมุกดาหาร
ลงรถกับย่างคือพูดแล้วก็จับบัตรลง นั่นมองเคยขึ้น
บอลบอลนะ
อืม
หมอนมองไอ้ไปรถเมล์นั่นล่ะ
นี่น้ำคลอง
เออเออเออ เลยไปกันเด้อไปกันเด้อ
อืม
ไปดองไปดองไปเด้อพี่น้อง
น้ำคลอง
อืม
ไปดองพากันไปดองเด้อพี่น้องไปม่วน
ไม่เห็นแล้วลูก
ไปดองไปม่วน
ยังอีกสองคนได้ถ่ายอยู่ค่ะ
เห็นบ่ เห็นบ่
ปฐมเฮ้ย
อืม
ไหน
อยู่ไทยหมดแล้วสองคน
โอ้
เขานั่งสับอะไรในหอคอยค่ะ
ยังไผ่ยังมีคนบ่
เออยังสองคนไทยโรงเรียนเขาไปนำ
อ่าเข้าไปเดี๋ยวบ่ละเข้าไปก่อนเฮาบ่
เขาถ่าเฮานี่
เออ
เขาเห็นแต่เศร้าหุ่นเขาใส่ใจ
ฮะ เข้าไปก่อนเฮาแล้ว
เออ
เอาใจใส่
เขาเอาใจ
โอ้ย
เขาเรียกเอาใส่ใจ
ใส่
ใส่ใจแล้วแหละเอง
เขาอยากไปแห้งเนาะเขาเลยไปก่อน
เขาเอาใจใส่แหละอันนั้น คนหนึ่งเอาใจใส่หมู่
อัปเดตเส้นทางขัว
อันคนบอกเอาใจใส่หมู่ตามเพลงตามทำนอง
สะพานมิตรภาพไทยลาวพี่น้อง
เอาบอกว่าไปเอาเถอะเอาเด้อสิบสองโมงเออไปมาเอาเฮาอยู่เฮือนก็ไปเอา
อืมเอาไปแล้ว
เดี๋ยว
อืมข้างเมืองนี้
โอ้ยมาถึงก็แต่
น้ำ
โอ้
เที่ยง
คลองก็ลงหลายเด้อเด้น้ำคลองก็นะ
ลืมค่ายเลยลืมค่าย
มาถ่ายเลขได้เนาะไปส่งจุข่อยแล้วมันมามา
เออเจ้าละมาแตะเฮิงแล้วเนาะมาถ่าจะข่อยหั่นนะ
ส่งแม่ผ้าอีก มื้อนี้เลยแม่ผ้าสิกลับ
เออ
เออ
ได้
เอาเพิ่งกลับมื้อนี้บอก
บัดนี้ก็ขามาด่านมุกดาหาร รถพ่อใหญ่เจ้าคนไปจอดอยู่ทางไหนล่ะ ถาหมูยังจำบัตรมาลำหลังพี่น้อง บรรยากาศแดดแดดวันนี้ฮ้อน ฮ้อนนี่เลย แดดจ้ะเลย ไปวันนี้ก็ขึ้นรถพากันขึ้นรถมาขบกันเลย ไปเข้าไปโลดเข้าไปโลด เข้าไปโลด
บ้าน
เจ้าข่าวก่อนแล้วนะ พอเขาน้ำล้างก็ได้เดี๋ยวข่อยนะ หมดแล้วบ่เฮ้ยอย่าลงก็ได้ลืมก็ได้เฮ้ย
เอามา
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
มาหมดแล้ว
หมดแล้วเฮ้ยเบิดแล้ว
ห่วยจะลืมกันเป็นถ่าได้เฮ้ย <laughs> ไปพากันไปบัดนี้ อัปเดตเส้นทางด่านมุกดาหาร
บ่ได้หอดหันก็บ่ได้ อืมหอดประตูก็บ่ได้
ยังไผก็ถ่าทางนอกนี่ มีคนถ่าข้างหน้าบ่
ถ้าเออจอดนี่แม่วาง
ในไหนบ่นะ
เออเออนี่นี่
เอออยู่ศาลานี่
เออ
ศาลานี่
ให้แขกเออ
อืม
เดือนแล้วนะ
ไปพี่น้องอัปเดตเส้นทาง ไปนำกันเด้อ ไปบ้านสโนด บ้านสโนดน้อยจังหวัดมุกดาหาร บัดนี้ก็มาฮอดเฮือน ผู้ใหญ่เด้อเด้อ ผู้ใหญ่ส่วน มันก็หับต้น อาหารการกิน หาข้าวหาน้ำให้กิน
เด้อมาเด้อ
<laughs> มาหอดเฮือนถึงซานแล้ว
ปลาแห้งยังมีขบเมด
เพิ่นเตรียมของกินของอยากหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนี่ทาง
ยายเด้อผู้หนุ่มนั่งอยู่
อืม <laughs> ผู้นมนั่งอยู่ผู้ดูเฒ่ายายสิ วัยรุ่นวัยรุ่น เออวัยรุ่น
วัยรุ่นได้แหละบ่ได้เป็นคนเฒ่าเนาะ
เจ้าภาพ มาทำการเพิ่นก็หาข้าวหาน้ำสู่กิน ทางคนก็ ทางเฮือนครัวเพิ่นก็แม่ครัวแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่เด้อทางนั้นเด้อ นั่นนะ สวยข้าวทางนั้นก็ได้
กินอยู่คนไหน
คุณแม่คุณมาเด้อ
นี่มาเบิ่งอาหารการกินทอดปลา
ต้มเครื่องใน
ข้างในบ่
แม่น
ตื่นพี่น้องหลายเฮ้ยสบายดีเฮ้ย
มามากินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ
เด้อกินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ
กินข้าวน้ำกันเมื่อทุกคู่ทุกคนเด้อข้าวสามัคคี อันนี้คือพ่อใหญ่เด้อพี่น้องเจ้าภาพเด้อ เจ้าภาพ อืมมาบ้านเพิ่นนี่แหละอืม เออมีแดงแดงๆนี่เลยพี่น้อง มีแดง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 ดำดำ ผู้ใด
แดงๆสั้นก็แซ่
ผู้ใดหมักสุกหมักดิบกินได้เบิด
มันจะแน่แซ่บจ้า
เป็นแซ่บแซ่บ มามามากินน้ำกันบาดนี้มัดทุกคู่ทุกคนเด้อ
บ้านเฮาบ่มีเด้อผักกระเดา
บ่
มาไอ้หมอนสิไปนั่งหัวโต๊ะคนเด้อ
บ่กินข้าวก่อน
มาเฮ้ยอย่าซูนโต๊ะเด้อเฮ้ยขากล่องสิล่ม
จ้า
แซ่บได้
มากินข้าวน้ำกันเลยไหม
มาหน่อยแม่พอ
เลย
ใช่แม่
เลย
นั่งหัวโต๊ะสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ เอฟ ซี ทางนั้นสบายดีเด้อ
เด้อกินข้าว
กินน้ำกันเนี่ย เลยบอกกินมาเลย
ลูกหลานกินข้าวน้ำแม่เด้อมาทุกคู่ทุกคน
มาเลยแม่
มา
มาเลยแม่
มาเด้อมาเด้อ
นี่ว่าสิกินแล้วลูกเคย
กำลังสิเฮ็ด ก้อยดิบก้อยฉุกเขาโอ้ยแห้งหวานผิด
เดียวกัน
บ่แม่นลาบบ่
มาแม่มา
เฮ็ดซุปแม่แม่ เขาบอกกิน
ชุก
จะกินแล้วจะกินแล้ว
เด้อแซ่บ
มาเถอะจะสั่งมา
มา กินน้ำกันเด้อ เอ๊ะเราอยากแล้วก่อน
นี่คือตั้งกล้องไว้
กล้องกล้องแม่นะ
มาเด้อพ่อเอ้ย
มาเด้อมาทุกคนมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ยูทูบเบอร์ ทำได้แล้วทาง
เอาน้องแบงค์หาที่นั่งให้น้องแบงค์หน่อย
ว่ากินกินแล้ว
มาแม่คุณเขา
เดี๋ยวมันจะเกิดไฟ
บังกล้องบ่บังกล้อง
บังกล้อง
ไฟสิเริ่มต้นเลย
ไปต่อไปต่อไปเลยนี่
ไปกันมาแล้วก็เจ๋วเคยไปถึงเด้ เจ๋วคนเดียวเราจังเลย
เป็นเลยกิน หัวหน้าต้ม
มาเลยแม่คนละทม
กินพี่กินพี่
มาเจ้าพ่อเอ้ยทุกคนบอกกุ้มเลย ตังเว้น ตังเว้นคนบอกกุ้มเลยมันขึ้นจังหวะ
ตั้งตั้งหาเองเด้อหามานั่งเอาเองเด้อ
อุ้มอยู่นะ
มันเป็นหยังกูมือนี่ก็อยู่นั่นไม่ยิ่งอะไร
มาเด้อ
นี่นะ
ใส่อ้าวมาแม่
มาเลย
ผม
จักเด้อจะมาโทษมาได้เขาเองอ่ะ
มันใส่มันใส่เบอร์ลามก็โทรมาได้
ให้จะโทษได้
ตัวมาต่อย
เอามาทำใช้ปัจจุบันนี้เห็นได้เขาอ่ะอ้าว
ผักก็สาย
แป้ง
มาในไทยนะส่งมาตอนใด
แป้งไว้เลยเขาแป้งคุกได้เลย
ตุ้มเจ้านะมาลังมาก่อน
ไปด้วยไปด้วย
นะ แต่ว่านี่
เขามาเขามานี่
ลูกโตโต
ยัง ยัง
เอามาเองเด้อกะเพราเด้อ
มันแต่ว่ามันมันมาเนี่ยลูกมันเห็นบุญขึ้น
คอยเด้อคอยเด้อครับกล้องครับกล้อง
เออได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
เอาหนัง
เป็นได้ได้
ดัง
ได้
พิษเลยพิษเก็บ
ได้ได้
ตั้งกล้องไว้แล้ว
จะคนมา
ขึ้นมาได้นะคนตั้ง
เอาแต่มาอีกนะชุดนึง
ก็ตั้ง
เราเห็นจะคน
เอามาอีกชุดนึงชุดนึง
สองคน
จังหน่อยก็
มาก่อนหมูนะ
มาก่อนหมูเขาวิ่งเขาจะตาย เขาหันจิบ อันนั้นยังไปหาหลอกอันนั้นบ่เคยจักเกิดไปคือ
ใช่
บ่เคย
มรสุมเนี่ยเด้อ
เห็นแล้วได้แล้ว
ขอโทษขออภัยเด้อมรสุม
เอาจังหน่อยจังเอาก็กินข้าวของว่า
เห็นยังเด่นยัง เห็นยัง
โอ้ยสบายดีว่าแต่อยากข้าวเลย
เว้ย
เห็นใครมั้ย
กำลังเฮ็ดกินอยู่ครับ
ก็เลยอยากกินข้าวยังบ่เห็นใครว่าตาลาย
กินซะก่อนก็ได้
จะลงเลย
แล้ว
บ่ได้ยากบ่ได้ข่าวไอ้เมื่อย
คนที่คนที่กินอันเบียร์เคยเล่าได้แบบนี้นะ นี่เห็นบ่คนที่กินเบียร์เคยเล่า
มาเด้อมาเด้อ
เอาแล้วก็ขอก่อนก็ได้ดอก
เอามาเลยนะสลัดนะ
ตัวนั้นเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมาล่ำปลูกอันนี้
แตกมาอยู่
เออ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ผักสลัดบักลำปลูกแหละอันนั้นเพื่อผ้าให้พ่อ
เออ ไม่ช่วยพ่อใส่มีบ่ถือมาบ่มีแนวใส่
อะไรบ่กินบ่
อันเด้คนที่แต่งมา
แต่มันแน่
ไปอายได้ดิ ไปอายได้ดิ
ไอ้เห็นยัง
ไอ้นนท์แต่ว่าใช่นี่
แม่บ้านแม่บ้านขอบวงไงแม่บ้าน
ก้อยช่วยไปทาง
บ่วงบ่วง บ่มีบ่วง ไปตรงกัน
รักเขาอ้วนเนาะมันเต่งมาเท่า เต่งก็ได้เมื่อยมา
แม่ไม่ได้มา แม่
แม่ไปเวียง
เออได้
ชวนแม่มานะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่สู้โตเฮ้ย ขาของเพลงเพลงเฮ้ย
ไปเอา จากแล้วเองกับมันกระสู้เนี่ย
ป่าไปหาอยู่นั่นล่ะ ป่าไปหาตลอดเนาะ
หาเพื่อนอีกแล้ว บ่ลูก
ชวนมาหาป่า
เผาไว้เผา
เล่าอะไรไหมลูก อ่ะคือมายิ้มบ่ยิ้มแท้ ที่ให้อัน
ให้
นักบุญได้
ให้มา
หน้าคุ้นๆว่ะ
เออ
ผู้ใดว่าคือเด่นหน้า
นนเอาเข้ามา
หน้าคุ้นๆเหรอ
ให้บึงของหลง
แต่ดึงของเราไหนหน้า เอาคือไม่ใช่จานเนี่ย
อาจารย์มานั่งเด้อ
เฮ้ยบวงเฮ้ย
เถียงกันนี่นะ เถียงกันที่บน
ยกไปคนเดียวเลย
แม่ตุ๊กกินข้าว
มาแม่ มาทางหารบ่
อันนี้บ่รู้บ่สวย
เออแม่ลูกคน
บริจาค
เช้าคนนะ
ของลง
เออเฉพาะว่าบึงของหลงบึงของหลง
แต่พ่ออันแซ่ท้าเลยเห็นสมอยสมอยอยู่ บ่บ่บ่ทันเปลี่ยนซิมบ่
มึงนึ่ง
บ่เปลี่ยนได้
เขาไม่ได้ถือให้นะเขาเคยแต่หมออย่าประจานไม่ใส่
บ่ยันว่าซื้อแต่เหิงพุ่นเนาะมัน
โอ้ยมันก็หมดแล้วเนาะ
ยังเฮาก็ต้องเติมเงินคือเฮาเนี่ย
บ่
สองร้อยสิบวัน
เขาไม่ได้เติมมันยังบ่ได้หมด
เมื่อแล้วเนี่ยมันใจส่งละเมื่อไป ส่งละเมื่ออะไรไม่ใจพอดีพระเจ้าให้กุ้มแล้ว
บ่ย่านแล้วข่อยค่ะ
เฮ้ยไปนำกัน
โอ้ยทำสิกุ้มข่อยกุ้มขึ้นอีกแล้ว
อย่าแต่ก็บ่คุ้ม
ย่านเขาบ่กุ้มอย่าเขาย่านข่อย เขาย่านข่อยได้คู่มือนี่เขาย่านข่อยได้
พอได้นะพอได้
เขาย่านข่อยได้เขาไม่ได้ย่านเขานะ บ่เขาย่านข่อยได้ผู้ชายค่ะ เขาบ่ย่าน
กินน้ำต้ม เอาใจอิ่มแล้ว
กินข้าวได้แบงเพื่อสิเมื่อพอแห้งได้
ไก่ได้
เออ
เอาคลิปนี้กับแม่มอนโคลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้าไปเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย